ไส้กรอกมัดแล้วล่ะจ้า ไส้กรอกอีสาน นี่มัดแล้วแล้ว ตอนมัดบ่มีเวลาพี่น้องบ่มีเวลามัดให้เบิ่งจ้า มันดึกมันดื่น <laughs> ทันได้ไปตอบคอมเมนต์พี่น้องอยู่ พี่น้องใจเย็นเด้อจ้า ใจเย็นเด้อ กำลังเฮ็ดไส้กรอกไปฝากลูกสาวอยู่จ้า เฮ็ดไส้กรอกกับเฮ็ดแหนมจ้า อันนี้เป็นแหนมนะจ้า แหนมตุ้ม แหนมหมูนั่นล่ะค่ะนี่ เฮ็ดแล้วแล้ว ตอนเฮ็ดก็บ่ได้ถ่ายเบิ่ง ฟ้าวแฮงพี่น้องเอ้ย ดึกดื่น ทันได้ไปตอบคอมเมนต์พี่น้องอยู่ ใจเย็นเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดแหนมตุ้ม อันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานจ้า พู้น อันมัดข้อแบบน้อยจ้าพี่น้อง อันนี้ข้อยาวแหน่จักหน่อย บ่มีเวลาจ้า บ่มีเวลา โอ้ย ไหนสิไปตอบคอมเมนต์พี่น้อง ใจเย็นนะจ้า อันนี้แหนมค่ะ แหนมหมูนั่นแหละ แหนมหนังหมูนะพี่น้องนี่ ใส่หนังหมูเน้นๆ เพราะว่าลูกสาวมักกินหนังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮ็ดเองฝีมือยายภาดานี่ล่ะจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ให้กำลังใจพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ